มาแล้วคอลเลกชันใหม่ล่าสุดที่แฟน Top News ไม่ควรพลาด กับหมวกแก๊ป Top News ดีไซน์ทันสมัย สวมใส่ได้ในทุกโอกาส ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ราคาใบละ 350 บาท สั่งซื้อได้ที่ 021146777 หรือ Line @TopShopping
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ลูกอมแฮกโล่งคอ โล่งใจ ทุกสี ทุกรสชาติ
ธรรมชาติพัฒนาเพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้
ปิดผมขาวให้เข้มสนิทติดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคร์บิว
เคล็ดลับความอร่อยรสชาติคู่ครัว ด้วยนกเพนกวิน 3 ตัว ยาเป่าคอซานจินซีกวาส่วน ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติแก้แผลในปากและลิ้น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลา ของเราแล้วนะฮะได้เวลาแห่งการปลดปล่อยนะครับ <laughs> ความในใจของสามหนุ่มนะครับ
ครับ
รายการนะครับใน วันเสาร์นี้นะครับเวอร์ชั่นใหม่นะครับแล้วก็เวอร์ชั่นใหม่ก็เวอร์ชั่นใหม่จริงๆเพราะว่าเสื้อนั้นเป็นสไตล์ใหม่ลุคใหม่
อื
แล้วก็ใหม่จากเสาร์ที่แล้วด้วยนะใช่ไหม
ม
ทำไมอ่ะ
เอาเสาร์ที่แล้วเราไม่ได้สีนี้นะเราไม่ได้สามสีนี้
ฮะ
อ๋อ แล้ว
เปลี่ยนไปเล็กน้อย
ใช่ไหม
เสาร์ที่แล้วเรามีสีเหลือง
เรามีสีขาว
มีขาวเหลืองแล้วตัวนี้
ใช่
นี่
แต่นี่มีเพิ่มสีนี้เข้ามา
อันนี้ตัวใหม่ขึ้นมาเห็นไหมนี่เปลี่ยนตลอดเวลานะครับ และเดี๋ยวเสาร์หน้าท่านผู้ชมโปรดติดตาม
นี่ ครับ
ก็จะเป็นเวอร์ชั่นใหม่อีกสวยมากสีนี้สวยนะ
อืม
อันนี้เขาเรียกสีอะไรสีเลือดหมูอะ
นี่ปักนี่แหละ
สีเลือดหมูใช่ไหม
นี่สีอะไร
สีเลือดหมู
สีเลือดหมู
สีเลือดหมูใช่ไหม
แดงเลือดหมู
แดงเข้มๆหน่อย
เลือดหมูแตกต่างกับเลือดวัวไง
เลือดหมูจะสวยกว่า
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอฮะ
เลือดวัวจะไม่สวย
แล้วเลือดหมูนี่แตกต่างจากเลือดในหัวคุณยังไง
เลือดหมูจะสวย จะเอาสักหยดไหมล่ะ จะลองดูไหม
ท่านผู้ชมฮะพูดถึงหมูแล้วนะวันนี้เรามี สันติสุขแกะกินเลยนี่ท่านผู้ชมฮะ นี่เป็น หมูแท่งอบกรอบนะครับ
อืมหมูแท่งอบกรอบฉีก
ตรา Kingsbridge นะครับออกเสียงชัดๆนี่แกะกินได้เลยฮะ
เออ
นี่
เขาแน่นอนอยู่แล้วแหละก็เลยเตรียมไว้ให้เขาเลยนะฮะ
<laughs>
หมูแท่งอบกรอบนะจากเครือสหพัฒน์อันนี้
งัด
อืม
พิเศษมากเพราะว่าเป็นหมูแท้
ครับ
95% นะครับไม่มีผสมแป้งและที่สำคัญก็คือว่า
อืมอืม
ไม่ได้ทอดด้วยน้ำมันนะฮะใช้วิธีอบ
แต่กรอบนะแต่กรอบ
ใช่กรอบฮะ
เออ
ไร้น้ำมันไร้
อืม
นี่
แป้งนะครับไม่ใส่สารกันบูดมีความปลอดภัยในการบริโภคแน่นอนฮะโปรตีนสูงโซเดียมต่ำน้ำตาลน้อยโอ้โหตอบโจทย์คนรักคลีนมากนะฮะอย่างสันติสุขนี่เขาคลีนนะ
อืมอืม อืม อืม
คลีนมากฮะ
<laughs> กินเกลี้ยงเลย กินคลีนจนคลีนเลย
เป็นไงบ้างสันติสุขบรรยายหน่อยดิ
กรอบ แล้วก็รสชาติ มันๆนิดหน่อย มันๆกรอบๆมันๆ
เออ
เพลินมากไหม
เออ
เพลินมาก
กินเพลินมากนะท่านจะไว้กินเป็นกับแกล้มก็ได้นะจะกินกับ
เออ
ข้าวต้มก็ได้
ผมกินข้าวต้มมาแล้ว
นะอร่อยเนอะ
โอ้อร่อยมากอร่อยมาก
มัน
พี่เอาสักหนึ่งคำ แบ่งให้
แบ่ง เอาซองที่กันความชื้นให้ผม
เออ
นี่ท่านผู้ชมครับพิเศษสุดรสชาติดีเคี้ยวเพลินมากโปรตีนสูงนะครับอร่อยเต็มแท่งหมูเต็มคาราเบลฮะที่สำคัญก็คือว่า
หมูเต็มคาราเบล
เป็นหมูแท่งอบกรอบนะท่านผู้ชมฮะไม่ได้ทอดกับน้ำมัน
เออใช้อบเอา
ท่านจำไว้เลยอบกรอบนะอบนะแล้วมันกรอบมาก
อืม อืมอืม
กรอบไม่แพ้กับเวลาไปทอดน้ำมันเนี่ย
เออ
นะครับแล้วก็โซเดียมต่ำนะครับโปรตีนสูงมากน้ำตาลน้อยมาก นี่
ฉะนั้นดีต่อสุขภาพ
เราเปิดโอกาสให้ท่านได้ ซื้อหาไปรับประทานแล้ว
อืม
ครับ
นะถ้าซื้อผ่านรายการของทาง Top News นะเริ่มจากรายการนะครับถือว่าเรามีราคาพิเศษให้
อืม
นะครับแบ่งเป็นขายเป็นล็อตนะถ้าเกิดท่านจะซื้อ18ห่อ ราคา590 บาท18ห่อแบบเนี้ย
ครับ
590
590 ตกซองละ30 กว่าบาท
โอ้ไม่แพง
ใช่ฮะแต่ถ้าเกิดท่านจะซื้อมากกว่านี้นะ72ห่อนะครับราคา
ไม่แพง อืม
1,990 ตกห่อหนึ่ง28 บาท
เออเออ
ถูกลงอีก
มี2ไซส์นะฮะคือ18ห่อแล้วก็72ห่อนะครับหมูแท่งอบกรอบ
เออ
King Bridge นะครับ สุดยอดเลยฮะ นี่
นี่
กรอบอร่อยไร้แป้งโปรตีนสูง
เอาละ
เดี๋ยวฮะก็สามารถสั่งซื้อได้
ใช่ฮะ
นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับของ
เบอร์โทรศัพท์อะไรฮะ
Top Shopping นะฮะ 021146777 021146777 หรือว่า สแกน QR Code ที่อยู่หน้าจอ
QR code
@TopShopping นะฮะ
ใช่จดไว้ท่านผู้ชมฮะจดไว้หลายท่านคงจดไว้แล้วล่ะนะถ้ากลัวลืมก็จดไว้ฮะเบอร์โทรศัพท์เราใช้ซื้อสินค้าได้หลายอย่าง
เออ เออนี่
ให้คุณกินพอเป็นตัวอย่างนะ
<laughs>
ไม่จำเป็นจะต้องแบบ
กินแล้วหยุดไม่ได้
จะเอาหมดเลยเหรอ
กับแก้มชั้นดีของว่างชั้นเลิศ
ใช่ โอ้นี่เขาชอบดื่ม
ใช่
ของรับแขกชั้นยอด
เบียร์
เออ
นี่
สุดยอดเลยเอานี่สโลแกนเอานี้เลยนะ ที่เขียนมาเนี่ยเอาใหม่ไม่เอาเอาของที่สันติสุขพูดเมื่อกี้
นะ พูดว่าไงนะจำไม่ได้
เชิญนะครับ
กับแก้มชั้นดี
เออ
ใช่
ของว่างชั้นยอด
เออ
นะ แล้วก็ของต้อนรับแขกชั้นเลิศ
เออ
นี่แหละเอาตรงนี้เลยเอาตรงนี้บอกทางเครือสหพัฒน์นะฮะ
เอาตรงนี้ เอามาอีกสักซองไหมแกะอีกสักซอง
แล้วเดี๋ยวปลายเดือนนะปลายเดือนเขาจะมีงานอาสากรุ๊ปแฟร์
อ๋อใช่ใช่
อร่อยจริงอร่อยจริง
26 27 28นะ
29ด้วย
29 มิถุนายนท่านผู้ชมฮะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวอยู่ข่าวหนึ่งก็สร้างความฮือฮามากว่ามีคน นะมีคนลืมเงินสดเอาไว้12 ล้าน
อ๋อ
อันนี้ก็สุดยอดเลย
ใช่ไหมฮะ มีเขาจะลืมจริงหรือไม่ลืมจริงหรือยังไงก็ตามแต่ก็จะไปพิสูจน์กันเห็นตำรวจหลายหน่วยงานนะฮะประชุมกันหลายรอบแล้ว
อืมอืม อืมอืม
นะฮะ แต่เขาเชื่อแหละว่าเป็นของคุณผู้ชายคนนี้
ครับ
นะฮะแต่ว่า ลืม12 ล้านเนี่ยมันคือ12 ล้านมันไม่ใช่เบาๆไง
อืมอืม
ใช่ไหม
12 กิโลกรัมอะ
12 กิโล
แบงค์
12
อ่ะ
พันไง
กิโล
กิโลหนึ่งก็ล้านหนึ่ง
มันก็เป็นเรื่องที่คือคนเราลืมกันได้นะ
ลืมได้
คนเราเนี่ยลืมกันได้วันนี้ก็เลยจะมาชวนท่านผู้ชมคุยเรื่องนี้แหละฮะว่าคือผมตั้งชื่อหัวข้อไว้ว่า ก็คนมันลืม
ทุกคนมันลืม
จะให้จำได้ยังไง
แหม
อันนี้เป็น
ตอบตอบ
มันกำปั้น
ประโยค
เออ
ทุบดินมากเลย
คนที่พูดประโยคนี้นะคือใครรู้ไหมคุณติ๊กกลิ่นสี
อ๋อ
เมื่อผมว่า 20-30 ปีก่อนแล้ว
อืม
ตอนคือเขาเนี่ยไปเที่ยวสยามสแควร์นะฮะปกติเขาไปสยามบ่อยแต่เขาก็ไม่ได้ขับรถไปมีวันหนึ่งเขายืมรถพี่ชายเขา
เออ
ขับรถพี่ชายเขาไปเที่ยวสยามสแควร์นะฮะแล้วพอเสร็จสรรพเรียบร้อยเที่ยวเสร็จแล้วกลับบ้าน
เออ
เดินเข้าบ้านพี่ชายบอกอ้าวแล้วรถกูอะ เอ้ากูลืม คือความที่ไปสยามสแควร์ไปรถเมล์บ้างอะไรบ้างเอ้ากูลืม
เออ
พี่ชายก็ด่ามึงลืมได้ยังไงมึงลืมรถ
เออ
มึงยืมกูไปแล้วมึงลืมได้ยังไงมึงลืมได้ยังไงวะ ก็คนมันลืมมึงจะให้จำได้ยังไงอะ เถียงพี่นะ
เออประโยคนี้นะ
ก็มึงเข้าใจไหมก็กูลืมอ่ะ มึงต้องจำดิมึงลืมยืมรถกูไปอ่ะก็มันจะจำได้ว่าก็กูลืม
<laughs>
ก็เลยเป็นประโยคที่แบบและหลายท่านคงเคยได้อ่านที่เป็นขำขัน ที่มีผู้ชาย3คนเขานั่งคุยกันนะคนหนึ่งก็บอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้วแกมีอยู่วันหนึ่งไปเปิดตู้เย็น
อืม
เปิดไปเปิดพอเปิดเสร็จปุ๊บ ลืมว่าเปิดตู้เย็นจะเอาอะไร
อืม
อีกคนที่สองบอกเหมือนกันเลย เหมือนกันกูก็เหมือนกันขึ้นบันไดบางทีขึ้นบันไดปุ๊บเอ้ากูขึ้นมาจะเอาอะไรเนี่ย
เออ
พอขึ้นมาโอ้โหเหนื่อยพอขึ้นไปเสร็จแล้วเอ้กูขึ้นมาทำไม นะฮะ
เออ
สองคนนี้ก็เลยถามอ่ะแล้วมึงอ่ะมึงไม่ลืมอะไรเลยเหรอ กูก็ลืมกูลืมว่ามึงสองคนนี่คือใครวะ กูนั่งคุยกับใครอยู่เนี่ยสองคนเนี้ย
หนักเลย
แล้วมันก็มีเรื่องเล่านะฮะของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ซึ่งเป็นนักฟิสิกส์นักวิทยาศาสตร์ระดับโลกชาวเยอรมัน เกิดขึ้นในขบวนรถไฟซึ่ง อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยเขา ได้ขึ้นรถไฟตีตั๋วรถไฟแล้วก็มีพนักงานตรวจตั๋วมาตรวจนะพอมาถึงคิวเขาปุ๊บเขาก็เอ้าหาไม่เจอ
อืม
อ่า
เอ๊ะมันเก็บไว้ที่ไหนอะไรยังไงพนักงานตรวจตั๋วก็เลยบอกอ๋อไม่เป็นครับอาจารย์ไม่เป็นไรครับเพราะผมยังไงผมก็จำอาจารย์ได้เขาก็
อืม
เออ
เดินไปนะพอตัวเสร็จก็เดินกลับมาก็ยังเห็นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยยังหาอยู่ถึงขนาดก้มลงพื้นน่ะ
เออ
คลานอยู่ตรงพื้นดูว่าเอ๊ะทำตกตรงไหนหรือเปล่าพนักงานตรวจตั๋วก็เลยบอกว่าอาจารย์ไม่เป็นไร
เออ
ไม่เป็นไรผมไม่ดูของอาจารย์แล้วผมจำได้อาจารย์ใครๆก็รู้จัก
เออ
อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ก็บอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นคือฉันลืมว่าไอ้ตั๋วเนี่ยมันจะระบุว่าฉันลงสถานีไหน ฉันต้องหามันเจอเพราะฉันไม่รู้ว่าฉันจะต้องลงสถานีไหน
<laughs> โอ้โห โอ้โห
เออก็คนมันลืมอ่ะ
ก็เป็นเรื่องเล่าว่าแม้แต่คนที่มี IQ สูงระดับโลกอย่างไอน์สไตน์เนี่ยเขายังลืมเลย
ยังลืมได้
ว่านั่งรถไฟเนี่ยเขาจะไปลงสถานีไหน
เออ
เออ
เขายังลืมได้
เออเพราะฉะนั้นเรื่องลืมไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องฉลาดหรือโง่ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่นะฮะแต่เรื่องลืมเนี่ยอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของอายุโดยเฉพาะยิ่งวันนี้จะชวนท่านคุยเกี่ยวกับเรื่องลืมแล้วก็ภาวะสมองเสื่อม
เออ
อืม
ซึ่งมันไม่เหมือนกัน นะมันไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงเป็นข้อมูลมาจากทางด้านของ
อืม
โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับลืมเนี่ยนะฮะมันจะแตกต่างกันคือลืมเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ในช่วงวัยผู้ใหญ่เด็กๆเขาจะไม่ลืมนะ
อืม
เด็กๆเขาจะไม่มีอะไรลืมเลยนะแต่ผู้ใหญ่เนี่ยจะลืมลืมนู่นลืมนี่ อาการลืมเนี่ยมันจะแตกต่างกับภาวะสมองเสื่อมคือลืมปุ๊บมันจะไม่มีผลต่อการดำเนินชีวิตไม่มีผลต่อคุณภาพชีวิตนะครับ
อืม
ลืมเนี่ย อาจจะเกิดขึ้นได้ กับเรื่องของการลืมเล็กๆน้อยๆ
ครับ
อืม
นะครับ ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย
ครับ
นะครับลืมในสิ่งที่มันไม่สำคัญอย่างเช่นลืมว่าวางแว่นไว้ที่ไหน
อืม
ใช่ไหม
เออ
ลืมเบอร์โทรศัพท์ซึ่งนานๆใช้ที
อืมอืม
นะลืมนัดหมายที่ไม่สำคัญ
อืม
นะอันนี้คืออาการลืม ไม่มีผลต่อการดำเนินชีวิตไม่มีผลต่อคุณภาพชีวิตแต่ภาวะสมองเสื่อมนะครับไม่เหมือนกันภาวะสมองเสื่อมเนี่ยนะฮะมันจะ เกิดขึ้นและมีผลต่อการดำเนินชีวิต
อืมอืม
ถ้าคนเราภาวะสมองเสื่อม
ครับ
แล้วก็ลืมในสิ่งที่ มีความสำคัญต่อชีวิตนะฮะ
อืมอืม
อืม
อย่างเช่น ถ้าคนลืมเนี่ยคือลืมแว่น
อ่า
เอาแว่นไว้ที่ไหนบางทีลืมโทรศัพท์เอาโทรศัพท์ไว้ที่ไหนสันติสุขโทรหาหน่อยดิ
เออ เออ
อืมอืม
ไม่รู้กูเอาโทรศัพท์ไปวางไว้ที่ไหนนะฮะแต่ว่าภาวะสมองเสื่อมเนี่ยบางทีลืมแบบลืมคนในครอบครัว
เออ
อ๋อ
ลืมคนในครอบครัว
เหรอ
นี่
อันนี้ลืม
ลืมลูกลืมเมีย
เฮ้ย <laughs> แหม
ครั้ง เขาเคยพา
ลืมว่ามีเมียแล้ว
ลืมลูกลืมเมีย <laughs>
ลืม
เมียเขาไปเที่ยวที่ห้าง
เออ
แล้วก็เมียเขาไปช้อปปิ้งแล้วเขาก็เดินกินกาแฟพอกินเสร็จปุ๊บขับรถกลับบ้านเลย ไม่รับเมียไป
เออ
ลืมว่ามีเมียแล้ว
เออใช่แต่หายแล้วนะโดนแบ้วไปที
โอ้
<laughs> กลับมาใหม่สมองกลับมาใหม่
จูนใหม่แล้ว
ถ้าลืมว่าตัวเองคือลืมภรรยาใช่ไหมลืมภรรยาเอ๊ะใครเนี่ยบางทีโผล่เข้ามาในห้องโผล่เข้ามาในห้องเราบางทีหลานเนี่ยโผล่เข้ามาในห้องอ้าวไอ้หนูใครเนี่ย
เออ
อืม
วิ่งเข้ามาในบ้านลุงทำไมทั้งที่เป็นหลานตัวเอง
อื
อันนี้
เออ
ม
คือภาวะสมองเสื่อม
อืม
นะคือลืมเนี่ย <coughs> ไม่มีผลต่อการดำเนินชีวิตไม่มีผลต่อคุณภาพชีวิตนะครับแต่ภาวะสมองเสื่อมมีผล
ครับ
คือคนที่เป็นภาวะสมองเสื่อมเนี่ยไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ตามลำพัง ต้องมีคนดูแล
อืม อืม
มีคนดูแลบางทียังลืมคนดูแลเลย
อืม
โอ้โหคือถ้าคนในบ้านลืมเรานะเพื่อนผมคนหนึ่งเนี่ย เราก็คุยกันบ่อย
เออ
เขาอยู่คนละบ้านกับแม่เขานะ
เออ
ก็มันเล่าให้ผมฟังนะ
เออ
โอ้ช่วงนี้กูไปหาแม่กูทุกวันเลยเออแม่มันเป็นไงบ้างวะมันบอกว่าไงไหมใกล้ละ ใกล้อะไรวะใกล้จะจำกูไม่ได้ละ
อ๋อเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ คือฟังดูเหมือนเรื่องตลกนะ
อืม
แต่ มาคิดอีกอย่างไม่ตลกนะคือวันหนึ่งเนี่ย แม่เราจำเราไม่ได้ เราไปยืนอยู่ข้างๆเนี่ยใครอ่ะโอ้โห
ใช่
มันสะเทือนใจเลยนะ
อืม
ใช่
ใช่ใช่
อืม
แล้วบางคนหนักถึงขนาดที่แบบ <coughs> บางคนคุยกับเงาตัวเองในกระจก
โอ้โห
เพราะไม่รู้ว่านั่นคือเราอ่ะ
แล้วผมอันนี้เป็นคลิปจริงๆนะผมเคยเห็นนะ ก็คือลูกเนี่ยถ่าย
อืม
แม่ก็คุย
อืม
เป็นไงบ้างอ่ะ คุยเป็นไงบ้าง แล้วนอนกี่โมงอ่ะ
เออ
สบายดีไหมคุยกับตัวเองในเงา
ในกระจก
เออกระจกเงา
โอ้โห
คุยกับเงาตัวเองในกระจก
เออ
นะ อันนี้คือภาวะสมองเสื่อม
อืม
นะแล้วมันมีคำหนึ่งอัลไซเมอร์อัลไซเมอร์เนี่ยอัลไซเมอร์คือ ภาวะสมองเสื่อมชนิดหนึ่ง
ครับ
อืม
คือมันเป็น subset อยู่ในสมองเสื่อม
อืม
อัลไซเมอร์นะซึ่งปัจจุบันเนี่ยคนเป็นอัลไซเมอร์ อายุน้อยกว่า60เริ่มมีมากขึ้นมากขึ้น
อืมอืม
อืม
เริ่มมีมากขึ้นมากขึ้น นี่ท่านผู้ชมฮะก็คือ คนที่เป็นภาวะสมองเสื่อมนั้น มันก็เกิดขึ้นได้จาก หลายอย่างนะแต่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเรื่องของเซลล์สมอง
ครับ
นะ
อืม
แล้วก็เรื่องของแต่เรื่องภาวะขี้ลืมเนี่ยเรื่องยังไม่ถึงกับเป็นอัลไซเมอร์
อ่าขี้ลืม
ยังไม่ถึงกับเป็นภาวะสมองเสื่อมนะหลงหลงลืมลืมเนี่ยแก้ได้
หลงหลงลืมลืม อืม
นะ
เหรอ
อย่าไปโทษตัวเองว่าเดี๋ยวนี้ทำไมขี้ลืมจังสงสัยใกล้แล้ว
อืม
ใกล้จะเป็นคนแก่ที่อัลไซเมอร์และใกล้จะเป็นคนสมองเสื่อมแล้ว
ครับ
นะอย่าเพิ่งไปโทษตัวเองขนาดนั้น
อืม
อืมอืม
นะฮะ มันอาจจะเกิดขึ้นได้ถ้า เราอาจจะใช้ชีวิตในช่วงนั้นมีความเครียด
อืม
งานการมันเยอะ
อืม
พักผ่อนไม่เพียงพอ
อืม
เราติดสูบบุหรี่เราติดดื่ม
ฮะ
เรา เป็นกรรมพันธุ์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันจะมีผลทำให้
อืม
เป็นคนขี้ลืมแล้วก็จะพัฒนาไปเป็นอัลไซเมอร์เป็นภาวะสมองเสื่อมได้
อืม
นะฮะแต่ว่าขี้ลืมเนี่ยอันนี้คือแบบเบาที่สุด
อ๋อขี้ลืมนี่เบาสุด
เบาที่สุดนะฮะ
ครับ
ขี้ลืมเราก็เป็นบางทีแบบ
เนี่ยอย่างนี้แว่นตาอยู่อย่างเงี้ย
ใช่
หาแว่นตา หาแว่นตา
คือมนุษย์แว่นทั้งหลายเนี่ย เคยหมดอะหาแว่นตาเนี่ยต้องเคย
แล้วมันอยู่คลิปหนึ่งคุณแม่
นะ
เอาลูก ใส่ตรงข้างหลังตัวเองไว้แล้วเข็นรถลูกไง
เออ
นะแล้ว
และเล่นมือถือ
เล่นมือถือแล้วอยู่ จะดูลูกอ้าวลูกมาอยู่บนรถ
ตกใจ
ลูกมาอยู่บนรถหันไปหันมา
เรื่องใหญ่เลย
ลูกอยู่ข้างหลังเนี่ย
เออ
<laughs> ตามหาลูก
หันไปก็ไม่เจอด้วย
ก็ไม่เจอด้วย
เห็นไหม
เออ
ฉะนั้นวันนี้มีทริคในการที่จะแก้ไขไม่ให้เราเป็นคนที่แบบขี้ลืม
อ๋อมีทริคด้วยเหรอ
มีทริคฮะก็คือให้จดบันทึกช่วยจำไว้
อ๋อ อืม
จดไว้เลยนะครับจดไว้ว่าวันนี้ เรามีนัดหมายสำคัญอะไรเรามีเบอร์โทรศัพท์อะไรที่เราไม่อยากจะให้มันลืมนะบางทีเนี่ยเราใช้
ครับ
เราพิมพ์ชื่อ และเราใช้สแกนจนบ่อยบางทีจะเอาเบอร์ลูกจริงๆเนี่ยเราไม่รู้เบอร์ลูกบางทีบางคน ยังไม่รู้เบอร์ตัวเองเลย
อืมอืม
เออ
ความที่ไม่ได้ขานนานนะให้จดบันทึกช่วยจำเอาไว้
อ๋อช่วยได้
จดบันทึกไว้ท่านจะจดเป็นสมุดท่านจะจดลงไปในโน้ตของเบอร์โทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่
อืมอืม
นะบางทีเนี่ยเคยไหมที่แบบ เข้าบ้านปุ๊บโอ้ยเมื่อกี้ก็เข้าเซเว่นลืมไปว่าต้องซื้อยาสีฟันต้องซื้อนู่นซื้อนี่
อืมอืมอืมจดไว้
จด จดไว้เลยทีนี้จดไว้
เออ
นะจดไว้กันลืม
ครับ
นะแล้วก็พูดกับตัวเอง
อ่า
ก็ได้
พูดกับตัวเองดังๆ
พูดกับตัวเองก็ได้ใช่
พูดยังไงพูดแบบออกเสียงออกมาเลยเหรอ
เออ
ใช่ออกเสียงออกมาเลย
อ๋อเหรอ
นะ วันนี้เราจะไปงานศพอย่างเงี้ย
อ่า อยู่คนเดียวนี่นะ
อยู่คนเดียว เดี๋ยววันนี้กลับมาเดี๋ยววันนี้กลับมาอย่าลืมล้างตู้ปลานะวันนี้กลับมาอย่าลืมทำไอ้นู่นทำไอ้นี่อย่าลืมรีดชุดนี้นะ
เออ เออ
อืมอืม
พูดกับตัวเองเลย
เปล่งเสียงออกมาเลย
เปล่งเสียงออกมาเลย
เอ
นะ
อืม
มันช่วยได้โดยไม่น่าเชื่อ
อ
อ่า
อื
และบางทีก็ให้ติดโน้ตเดี๋ยวนี้ก็มีไอ้โน้ตไงที่เป็น
ม
โพสต์อิทนะ
โพสต์อิท
เออ
นะฮะคือคุณบางทีคนเขียนเอาไว้ในสมุดโน้ตแล้วนะเขียนไว้ยังลืมไปเปิดเลย
อืม
เขียนไว้ในโทรศัพท์มือถือแต่คุณ
<laughs>
เออเออ
ลืมเปิด
เออเออ
เออลืมเปิดแต่อันนี้เอามาแปะไว้เลยให้เห็นเลย
แปะไว้ในตู้เย็นหรือแปะไว้ตรงประตู
เออ อ่า
ที่เราจะออกเนี่ยนะจะได้
ที่เราจะออก
ที่สายตาเรา
เห็นเลย
ใช่
เห็นเลย
จะต้องรู้เลยนะฮะแล้วก็เก็บข้าวของให้เป็นที่เป็นทาง
อืมอืม
เราต้องรู้เลยว่าถ้าเราจะออกจากบ้านปุ๊บเราจะต้องผ่านในมุมนี้
ครับ
อืม
ของอะไรก็ตามแต่ที่เราจะเอาไปที่ทำงานหรือจะเอาไปโรงเรียนเนี่ยเราต้องวางมุมเราวางมุมนี้เลย
เออ เอ
เราวางไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนเลย
อ
เออเออ
นะ
อันไหนที่ต้องใช้ในวันถัดไปเนี่ย
ใช่เพราะเป็นนะบางทีผมซื้อหนังสือมาเนี่ยหนังสือเล่มนี้กูมีนะ
เออ ใช่ใช่
แต่หาไม่เจอ มันต้องอยู่ในบ้านนี้แหละ
แต่ไม่รู้อยู่ไหน
ไม่รู้อยู่ไหนเพราะเป็นคนที่เก็บข้าวของไม่เป็นที่เป็นทางไม่เป็นระเบียบนะมันจะทำให้ซ้ำเติมอาการขี้หลงขี้ลืมของเราได้นะ
เออ เออ
แล้วก็อย่าจับปลาหลายมือ
ยังไงฮะ
อย่าจับปลาหลายมือหมายถึงว่า ถ้าช่วงนี้ดีลธุรกิจกับใครมีนัดกับใครทำงานอะไรก็ตามแต่ให้ทำเป็นชิ้นๆอย่างคุณธีระเนี่ยคุณธีระเขาถ้าเกิดคุณจะมีกิ๊กเนี่ย
เออ ครับ
คุณต้องมีทีละคน
อ่า
ใช่ไหมไม่งั้นคุณมีสัปดาห์หนึ่งกิ๊ก3กิ๊ก
เออสลับรางเก่งไง
บางทีมันงง
ฮะ
ว่ารายละเอียดของชีวิตของคนนี้เนี่ยเป็นของคนนี้
เออ
นี่
เหรอเขียนแปะไว้ตรงผนังก่อนออกไงประตูบ้าน
ไม่ ไอ้ข้อ5นี่นะคุณก็ย้อนกลับไปดูข้อแรกจดบันทึกไว้ คุณก็จดบันทึกไว้
นึกออกไหม
เออจับปลาหลายมือ
บางทีแบบ เรารู้จักกับผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะ ตอนที่เราไปเที่ยว
เออ
เราไปจำผิด ไปทักอีกคนหนึ่ง
เออ
อย่างเงี้ย เพราะว่า จับปลาหลายมือ
อ๋ออย่าจับปลาหลายมือ
ใช่
ไปทีละคน
ใช่หรือไม่งั้นก็ทำงานทีละชิ้น อย่าทำงานหลายๆอย่างนะและที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ใช้ชีวิตให้ช้าลง
ฮะ
นะใช้ชีวิตให้ช้า
เออ
slow life นะฮะ
อืม
อ่า
แล้วก็ทำกิจวัตรประจำวันให้มันเป็นระเบียบแบบแผน นะ
อืม
เออ
อย่างเท่านี้โมงทำไอ้นี่เท่านี้โมงทำไอ้นี่
ฮะ
นะ
อืม
ที่สำคัญคือใช้ชีวิตช้าลงช้าลงช้าลง
ถ้าในทางพระเนี่ยเขาจะบอกว่าให้มีสติกับการกระทำนั้น
ถูกต้อง
อืม
ถอดแว่น เอ้ยวันนี้เราวางแว่นไว้ตรงบนโต๊ะนะ
อ่า แว่นหนอ
แล้วเราก็ไปทำงานเลยแต่เราจะจำได้เพราะตอนวางแว่นเรามีสติ
ใช่
อย่างเงี้ย
แต่คนที่ไม่มีสติคืออะไรอะไรนะจริงๆมันไม่ใช่หรอกเดี๋ยวแบบ แล้วก็เดิน
ไปเลยทีนี้
ทีนี้ไอ้ถอดแว่นนี่แหละกำลังไม่มีสติอยู่ไง
มันใช่
เออใช่ใช่ใช่
ก็ฝากไว้นะฮะ
เราไปใช้ได้
เราจะได้ไม่เป็นโรคขี้หลงขี้ลืมเราจะได้ไม่เป็นอัลไซเมอร์และเราจะได้ไม่เป็นโรคสมองเสื่อมนะฮะเราพักกันครู่เดียวครับ
ฮะ
ก็เคยไปอ่านคอมเมนต์มามันมีบางคอมเมนต์นะบอกประมาณว่าโอ้โหกูซวยมากเจอทั้ง เพื่อนบ้านของประเทศที่ไม่น่ารักเพื่อนบ้านในชีวิตจริงก็ไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
เออ
โอ้โหแสดงบ้านตัวเองมีเพื่อนบ้านที่ไม่ดี
ใช่ใช่
เออเอาแล้วพอเราย้ายไปปุ๊บแล้วเพื่อนบ้านมันย้ายหนีอะ
แสดงว่าเรานิสัยไม่ดี คลิปในคอนโดอะ
ครับ
ที่แบบห้องไหนก็ไม่รู้อะส่งเสียงโหยหวน
<laughs>